มาพี่น้องมามื้อนี้มา ได้นี่ อุ้ย บักหอยยักษ์กับตำถั่ว ปาดติงโถ เอาจังสีเลย เอาจังสีเลย อุ้ย พี่ เหนียวฮ้อนๆ ฮ้อนอีหลี ใหม่ๆ ค่ะ นี่ อุ้ย มา ตำบักถั่วก่อนเด้อพี่น้อง เอ้ย ใส่กะปูพร้อมเด้อ ก็ตำเองเด้อพี่น้อง ปูไข่ ตำกับปูไข่พี่น้อง ใส่ปลาแดกตอนพร้อมเด้นี่ กรอบๆ นะ บักหอยยักษ์ สดๆ เลย เข้ากันบ่กับตำบักถั่วนี่ ข้อยสิอ่อนกะปูพี่น้องนี่ กะปูไข่ โอ้ย ปูไข่ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ได้การ ผักนี่ปลูกเองเด้บ่าวติ เนี่ย ผักกาดแก้ว ผักกาดห่อบ่ ฝูงบินเริ่มมาพี่น้อง มันน่าค่อยกินอาหารทะเล เบิ่ง หน่วยใหญ่ เข้ากันกับตำบักถั่ว ที่อ่อน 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 อยากใส่มือเด้อพี่น้อง บ่ถนัดเนี่ย นี่ นี่ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ จ้ำกับปูก่อน กรอบกรอบ ผักกะกรอบ กินอยู่สวนผักพี่น้อง ไหวไหมแม่บัดนี้ มา กินกันแล้วเจ้า
รีวิวบ่
มารีวิว รีวิว กินสวนผักนี่มา มาสาวตอมมา เอิ้นแต่ทางบ้านมากิน ผู้นอกจอบ่เอิ้น เขาสิว่าจั่งซี้ล่ะวะ มา มา มากินนำกัน ผู้ปลูกผัก
เป็นตาแซ่บเด้อ
รีวิว รีวิว สุดยอด
ของขวัญวาเลนไทน์บ่เนี่ย
ของขวัญวาเลนไทน์ หอยใหญ่ หอยทะเล วาเลนไทน์ปีนี้พี่น้อง พิเศษสุด ขอบคุณผู้ติดตามรับชมเด้อครับ ตั้งแต่แรกๆ สำหรับปีไทย มีงานบ้านใดบอกเด้อ สิไปถ่ายคันใกล้ บ่าวติสาวตอมเพิ่นไปกะทักเพิ่นเนี่ย แล้วกัน ตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่ง ฝากพี่ฝากน้องเด้อ กดไลค์กดแชร์เด้อครับ เจ้าของบักหอยก็มาพิมพ์ได้เลยนี่ อุดหนุนเราได้ เราส่งถึงที่นะครับ นี่ หอยสด หอยยักษ์ ผัก แซ่บ ขอเวลาไปกินก็ได้ไปให้เนี่ย จัดการก่อน ฝูงบินต่ำมากวนก่อนแล้ว บ๊ายบาย ขอบคุณครับ